เบิ่งเอาบัดที่นี่ เป็นตาแซ่บบ่จ้า โอ้ สิหมุนให้เบิ่ง พุ้นน่ะ ต้มปลาข่อ ต้มเป็นโตเลยพี่น้องเอ้ย ต้มแบบอีสานบ้านนอกไหม อีสานบ้านนอก อีสานปลาแดก มันละแซ่บพี่น้องเอ้ย เข้มข้นคัก เบิ่งสีสัน เบิ่งสีน้ำมัน สีสันมัน พุ้นน่ะ หิมาบัดที่นี่มาลุยนำกันพี่น้อง ต้มปลาข่อ ปลาข่อใหญ่ อู้ย คือตัวใหญ่แท้พี่เอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้อง ปลาข่อใหญ่ ปลาข่อใหญ่ต้มเป็นโตเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพุ้นน่ะ อันถาดหมุนได้เด้ที่บอกให้ สดครับ พี่น้อง ก็อยากพาก พี่น้อง ธรรมชาติ นกมันจีบกัน พี่น้อง มีแฮงท้องยาวอยู่ มันละนัวค่ะ พี่น้อง รสสมัยกัน แซ่บอีหลีพุ้น โอ๊ย ก็ตื่นห้องรัดแล้ว กวากได้ยินบ่พุ้นน่ะ หม่องนี้มันเป็นมัน ท้องรากทรายมันได้นี่ เห็นบ่ ท้องรากทรายมัน ท้องรากทราย พี่น้อง มา มากินกัน พวกเจ้ากินข้าวเที่ยงกับหยังกัน มา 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 พี่น้องทุกคนทุกคน พี่น้อง กั้ง กินปลาข่อต้องระวังกั้งนะพี่น้อง นะ กั้งไหม เป็นทำไม กั้ง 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 ปลาข่อ ลองลิ้น ลองลิ้น ลิ้นพองหมด ว้าย แม่เขาบอกให้ยายกินดีๆหน่อยเอาก็ไม่ได้ด่าไปได้ล่ะ กินดีปานนี้ล่ะ ติวิตติวิต โอ้แซ่บ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เอาเข้าก่อนหน่อยมันแซ่บ แซ่บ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 ทั้งเจ็บทั้งแสบแซ่บไปทั้งสวง แซ่บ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 ทั้งเจ็บทั้งแสบแซ่บไปทั้งสวง ต้มลาวต้มไทยหายห่วง ต้มลาวต้มไทยหายห่วงสูตรของยายชมพูนี่มันแซ่บ อีไร เบาไปหน่อยปะ นั่นรสสมันแต่ง คุยเดี๋ยวมาจะเนี่ยที่คุยเดี๋ยวมันคือห่อนเอาขวดขึ้นมา อันนี้ปักซี่เดี๋ยวปักซี่ลาว ปักซี่ลาวแกงใส่ปักซี่ลาวอีสานบ้านเฮาไหม ฮ้อน ฮ้อน โอ้ อ้าว โอ้ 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 ฮ้อน สิคายกันบ่ได้ ฮ้อนแห้ง แบบ กินคนเดียว สนุกดูสนุกกินไปหน่อยแซ่บแห้ง พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มันรสมันกัน อู้พี่น้องเอ้ย มันแบบว่ายอดเลย คุยอันนี้ก็เหมือนคุยบ่ได้มันฮ้อนต้องเคลียร์ขึ้นมาก่อน ผักซี่ ซี่แซ่บค่ะ มันหอมไหม หอมมากเลยหอมผักใส่บ่ปะ อืม อืมอืมอืม อืม อืม มันติดผักซี่มาพี่น้อง ยังบ่ทันได้หมดเลย พวกคนละงึดละงอกก้างเลยโอ้ ปลาคอมันก้างหลายหน่อย ต้องระวัง เลิศสมัยจัน เลิศ สมัยจัน แซ่บไปหน่อย ก้างคาคอซะเนาะ ขี้โพมันได้ขี้โพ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 พี่น้องไอ้ขี้โพขี้โพ ขี้โพมันก็หมายถึงว่าพุงมันไง ภาษาอีสานบอกขี้โพ ภาษาไทยบอกพุง ระฆังการันตีความแซ่บความนัว เลิศ สมันแตน สุดยอด